เฮ้ยหยาดพิรุณ
I shake it out yo like I shake it out bird ยังไงคุณแม่
หยาดพิรุณ ตอนนี้เพลงเขาดังเหลือเกิน
โอ้โหแม่
ยอดวิวคุณถล่มทลายละแม่
เฮ้
ละแม่
ยังไงละไม่ว่างจริง
ละแม่ว่า
เทียบไม่ได้เลยกับเพลงนี้
เพลงอะไรฮะ
เฮ้5 6 7 8 8ชื่อผมอาจารย์ชื่อผมอาจารย์ยังไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมได้เพลงนี้
ได้สิอ้าว
เฮ้ย
โอ้โห
ปกติเพลงนี้จำกัดคนฟังนะ
ไม่ใช่อ้าวถามดีกว่าว่าใครไม่รู้จักเพลงนี้บ้างคำตอบก็คือเยอะเลย
ร้องขนาดนี้
ยังไง
วันนี้เจอหยาดพิรุณแล้ว
ค่ะอุ้ย
เบาไม่ได้มาฮะ
อะไรอ่ะ ยังไง
แล้วกองมาแล้ว
ยังไง
ได้เปล่าเป็นพรหมจรรย์ได้ไหมอ่ะ
ยังไง ได้ไปชื่อพระมาจารย์ชื่อพระมาจารย์ชื่อพระมาจารย์ชื่อพระมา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 พระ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 
เฮ้ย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  แป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไรคะ
จัดเพลงพิเศษให้หน่อย
ไม่ได้มีแค่พรหมจรรย์ที่เตรียมมาวันนี้
มี
เมดเล่เพลงเชียร์ประสาน
เฮ้ย
5 6 7 ไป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 เจ้าละมาเจ้าจ้ำละมาเจ้าจ้ำละมาเจ้าเจ้า
ไอ้ ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าละมาเจ้าจ้ำละมาเจ้าจ้ำละมาเจ้าจ้ำ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
ละมาเจ้าก็ ตักเรียนละมาเคือพอละมาทอละมาละพายละ
อ่ะ
เจ้าละมาเจ้าจ้ำเจ้าเรือจะไปซื้อนี่เลยเจ้าเรือจะไปซื้อแมวเจ้าเรือไปซื้อแมวเป็นแมวขนอุยเป็นแมวขนอุยใครรักพี่นุ้ยลุกขึ้นมาเจ้
ไอ้เอาจำจำอ่ะแจวมาจำไอ้
เอ เจ้าละมาเจ้าจ้ำ เจ้าละมาเจ้าจ้ำถึงอนามิงไหลลึกนึกถึงคนเจ้าจะไปนานๆก็เจ็บคออยู่นะจะไปนานๆก็เจ็บคออยู่นะก็เลยว่าจะไปซื้อน้ำขิงเจ้าเรือไปซื้อน้ำขิง
ไอ้ ไอ้ ยังไง
เจ้าเรือไปซื้อน้ำขิงถ้าใครนอนไม่หลับ
ไป
อย่าลืมไปหาซื้อนมผึ้ง เจ้าเรือจะไปซื้อน้ำขิงเจ้าเรือจะไปซื้อน้ำขิงเจ้าเรือจะไปซื้อน้ำขิงถ้าใครนอนไม่หลับอย่าลืมหาซื้อนมผึ้งเนเจอร์คิงมากินกันแล้วละจ้า เฮ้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 
หยุดเลย
ฮะไม่ใช่เลย
หยุด ต้องคุยทำไมพูดถึงเนเจอร์คิงนมผึ้งเนเจอร์คิงอย่าบอกว่ากินอยู่ไป
อ้าว หลับต้อง กินประจำอยู่แล้วใช่ค่ะ
ไม่จะบอกว่านมผึ้งเนเจอร์คิงเนี่ยทำไมต้องเลือกเนเจอร์คิงเพราะอะไรรู้ไหมหยาด
อ้าว ทำไมคะ
ทำไม
อ่ะทำไมอ่ะ
จะขายของ
อ่ะซะหน่อยซะหน่อยยังไงคะ
เพราะว่านมผึ้งเขาเป็นนมผึ้งกระปุกสีทองเนเจอร์คิงเนี่ยอันนี้นะฮะเป็นสูตรแบบว่า original
ค่ะ
เขาขายมานานมากแล้วจำหน่ายมายาวนานมากซึ่ง
อ่ะ ค่ะ
1กระปุกกินได้1ปี
อ่ะ แล้ว
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ใหญ่กว่าเราอีกสำหรับน้องที่เลือกทานเพราะว่าโอ้โหประสบการณ์ในด้านของผลิตภัณฑ์นมผึ้งเนี่ยเขามีมายาวนานกว่า 20 ปีแล้วเขาคัดสรรด้วยความใส่ใจทุกขั้นตอนพิถีพิถันใช้ผึ้งจริง
ทำไมถึงรู้ว่าใช้ผึ้งจริง
อ้าวนี่ หยิบมากินปุ๊บนี่แม่ผึ้งต่อยปากนี่เลยเนี่ย รวมฉ่ำนี่เลยไม่มี
<laughs> ไม่มีเขาคัดเฉพาะนมผึ้งเขาคัดแต่นมผึ้งมาใช่
มีแต่ลูกมีแต่นมแม่ไม่มา เพราะถ้าไม่ผึ้งมาคือ
จะเป็น
หนูไม่รู้ว่าแฟนมี
เอ้ย
ชอบเขาชอบเขาหนูไม่รู้
โอ๊ย เราสองคนมั่นใจคุณภาพของเขา
มั่นใจมากๆค่ะ
และกระบวนการผลิตได้รับมาตรฐานระดับสากลมีทั้งอะไร GMP ISO ฮาลาลต่อเป็นเพลง 1 2 3เฮ้ย
G M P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  I S O O O L L นี่เขาเคลมเลยนะตัวเนี้ย
ยังไง
นมผึ้งของ Nature King เนี่ยเขาบอกทานปุ๊บหลับปั๊บเลย
พูดแล้วขนลุก
กินปุ๊บหลับปั๊บ
ไม่อยากเชื่อเลยเอาให้ตายให้ตาย คืออย่างหยาดเนี่ยก็ตอนนี้คือรับงานแน่นมากแล้วคือเวลาพักผ่อนน้อย
ค่ะ ค่ะ น้อยมาก
เราเหมือนกันสองคนแต่ว่ากินตัวเนี้ย
เหมือนหรอนี่วันนึง7-8 งานเลยนะเหมือนไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมข่มอ่ะ ฮะ
เขาเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนแล้วเขายังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนร่างกายให้คงที่
ใช่
ฮอร์โมนเนี่ยสำคัญ
ยังไง
ถ้าฮอร์โมนเราสลวงสลวนในร่างกายเอาละปั่นป่วนไปหมดละในร่างกาย
และที่เราไม่ค่อยป่วยทำงานหนักได้ไม่ค่อยป่วยเพราะว่าเขาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราให้แข็งแรง
นะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะและนี่เลยดูจากใบหน้าของพวกเราสองคนเขาช่วยชะลอวัยแล้วก็บำรุงผิวพรรณให้เราด้วย
บำรุงผิวพรรณด้วยใช่
นะคะทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่ง
ที่สำคัญคือเราไม่เคยเครียดเลย
ค่ะ
นะฮะแม้ว่าจะเป็นไมเกรนก็เขาบรรเทาไมเกรนได้แล้วก็ผ่อนคลายความเครียด
อ่ะ เขา คลายเครียดด้วย
เอามา
โอ้โห เพราะ
หนึ่งกระปุกอยู่ได้หนึ่งกระปุกอยู่ได้
1 ปี 1 ปี
กี่เม็ด
365 เม็ดค่ะแต่ถ้าปีไหนเป็นปีเขาเรียกปีอะไรนะที่มีเดือนกุมภาพันธ์29
ก็คืออันนี้
วันอ่ะอันนั้นให้ขอซื้อเพิ่มอีกเม็ดนึง
นานๆมันก็มาที
4 ปีครั้ง
คุณ จะไปโฟกัสอะไรตรงนี้ แต่ถ้าแบบว่าเอาแบบว่า เบาๆก่อน120 เม็ดนี่ก็โอ้โหนานแล้วนะอันนี้คือ 4 เดือน
ใช่ค่ะ ใช่ขนาดนี้ล่ะ
มีอีกมีเป็นแบบพรีเมียมกระปุกขาว
โอ้โห
กระปุกขาวถามว่ากระปุกขาวตรงไหนในเมื่อเห็นเป็นทองขนาดนี้
อันนี้กล่องของกระปุกอีกทีนึง
ก็คือแกะดูสิฮะ
ตรงนี้เลย
มันไม่ได้ยากอะไร
โห
อันนี้คือ 180 เม็ดเป็นแบบพรีเมียมกระปุกขาว แล้วจะเลือกยังไงเลือกต้องเลือกของแท้ด้วยนะคุณไม่ใช่ไปซื้อแบบส่งๆเด็กๆไม่ได้
ค่ะ วิธีการเลือกซะหน่อย
สินค้าต้องมีฉลากเป็นภาษาไทยทุกกระปุกและในฉลากไทยนั้นต้องมีจุดสังเกตก็คือ
ค่ะ หนึ่งนะคะต้องมีหมายเลขอย.ไทย
ใช่แล้วก็มีบริษัทนำเข้าต้องเป็นบริษัทเนเจอร์พลัสประเทศไทยจำกัดเท่านั้น
ใช่ถ้าเป็นเขียนมาผิดว่าบริษัทเนเจอร์พัทกำจัดนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเป็นจำกัดแล้วข้อสุดท้ายอย่าลืมนะคะ QR code เพื่อสแกนด้วยเอามือถือเราไปสแกนตัว
ใช่
QR code เขาจะมีให้
เขาจะมีการตรวจสอบของแท้ใช่
ตรวจสอบง่ายๆง่ายๆสบายๆจอยๆจอยๆ
แค่นี้เองแค่นี้เราก็รู้สึกทำไมฮะผ่อนคลายมีความสุข
happy ผ่อนคลาย กินปุ๊บหลับปั๊บ
คลายเครียดกับนมผึ้งเนเจอร์คิงมาให้ เนเจอร์คิงเนเจอร์คิงให้